يا رحمة للعالمين يا محمد.
บะเราะกาตุฮ์ สวัสดีท่านผู้อำนวยการนะครับคณะครูตลอดจนนักเรียนที่ น่ารักทุกคนนะครับคุณครูสุรัตน์ยกนิ้วอะไรฮะ พร้อมแล้วนะ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ 29 นะครับพฤศจิกายนนะครับพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้นะครับคุณครูมี ข่าวจะมาประชาสัมพันธ์นะครับให้นักเรียนได้รับทราบนะครับเรื่องแรกนะครับเป็น สืบเนื่องจากวันพุธนะครับวันพุธ และวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ทางโรงเรียนสวนรัฐวิทยานะครับได้เข้าร่วมนะครับกิจกรรมแข่งขันสัปดาห์วิชาการนะครับของโรงเรียนศาสนาบริหารธุรกิจนะครับหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง ได้ส่งนักเรียนนะครับเข้าร่วม ทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่ง นักเรียนของเราเนี่ยก็ได้รับ รางวัลมาหลายรางวัลเลยนะครับคุณครูขออนุญาตนะครับเรียกชื่อนักเรียนนะครับตามกิจกรรมนะครับเอากิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับครูจะบอกกิจกรรมนะครับแล้วให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับออกมาที่ด้านหน้าเวทีนี้นะครับ กิจกรรมแรกนะครับการแข่งขัน ROV นะครับระดับมัธยมปลายนะครับใครที่รู้ตัวครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมัธยมปลายนะครับ ROV ครับเชิญครับ ต้องประกาศชื่อไหม ออกมาเลยครับออกมาเลยทำดีครับไม่ต้องอายนะฮะ แข่ง ROV นะฮะ นี่ฮะ แข่ง ROV นะครับแข่ง ROV ซึ่ง ในปีนี้เนี่ยเราจะมีการแข่งขันในกีฬาสีด้วยนะครับกีฬาสีปีนี้นะครับมีแข่งขัน ROV ด้วยนะครับ ทั้งในระดับประถมและมัธยมนะครับฉะนั้นฟอร์มทีมกันได้เลยนะครับ กิจกรรมที่2นะครับแข่งขันการแก้ปัญหาทักษะสตรีมนะครับระดับม.ต้นครับเชิญเลยครับ ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านข้างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันนะครับ สะกดคำภาษาอังกฤษนะครับ spelling bee นะครับเชิญครับ อันนี้ได้เหรียญทองเลยนะครับเหรียญทองเลยนะ สุดยอดเลยนะครับ ต่อไปนะฮะผมพยายามจะอ่าน ให้ครบนะ สุนทรพจน์ภาษาอาหรับครับ เชิญครับ สุนทรพจน์ภาษาอาหรับนะครับและการทดสอบการอาซานนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับจริงๆแล้วเราเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะเกือบทุกรายการเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือที่คว้ารางวัลมานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับ มามอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนด้วยนะครับ รายการแรกเลยแล้วกันนะครับ การแข่งขัน ROV นะครับ ระดับม.ปลายนะครับ ได้เหรียญทองแดงครับ อันดับที่ 3 เดี๋ยวมาคุยกับบางเขามีทีมที่เข้าร่วมกี่ทีมฮะ มี 4 ทีม <laughs> มีกี่ทีมเลย กี่ทีม 12 ทีมตบมือให้ครับ ROV นะครับ ROV นะครับ นี่ครับไม่ใช่แค่ระดับเล่นที่บ้านแล้วนะครับวันนี้เป็นระดับม.ปลายนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับ มอบเกียรติบัตรให้นะครับนายณฤพลอุ่นอำไพครับ ตรงไหม เรียงตามนี้นะครับณฤพลอุ่นอำไพครับ ไม่ได้มีรูปถ่ายนะ มองไปที่ด้านนู้นได้เลยนะครับ คนที่สองครับนายสุรเสกบุญมาเลิศนะครับ ไม่มานะครับฉัตรชัยทรัพย์พจน์ครับฉัตรชัยทรัพย์พจน์ ฉัตรชัยทรัพย์พจน์ ต่อไปครับเป็น นายอัศดินจี้เอี่ยมนะครับ ยังไม่มานะครับ
ไม่รู้เขามาให้เปลี่ยน
6ครับนายวิภูษณะนะครับ แสงสีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ ROV ครับอันดับ 3 เหรียญทองแดงสุดยอดเลยนะครับ แสดงว่าไม่ได้เล่นเกมเพื่อความสนุกอย่างเดียวแล้วนี่เป็นการเล่น อะไรนะ ฮะ อ๋อ นายชากินนุชจำลองโหยประธานนักเรียนเรานะครับ มีทักท้วงขอโทษทีครับท่านแม่ ไอ้หนุ่ม นี่ชากินนุชจำลองนะครับ เราประกาศไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในกีฬาสีด้วยนะ เดี๋ยวบางเขาจะเป็นทีมฝ่ายจัด ROV นะครับอ้าวเชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ ROV ครับ ROV เชิญเลยครับ เชิญเลย เชิญไปนั่งที่เลยครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับเป็นการแข่งขันแก้ปัญหาทักษะนะครับ สตรีมระดับม.ต้นนะครับอ๋อจริงๆมีระดับม.ปลายด้วยนะครับแม่พิมพ์มาซะ ระดับม.ต้นนะครับ เด็กชายพีรวิทย์มีนาครับ เด็กชายอนุชาอานันหนับนะครับ เด็กหญิงชนนิการจิเมฆ เด็กหญิงอริสราเนียมหอมและเด็กหญิงนัจมีนาคนาวาได้เหรียญทองแดงครับอันดับที่3โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เรียงลำดับเลยลูกโอเค มองไปที่คุณครูอันมาสุดหล่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้รูปนะครับ นี่ ต่อไปนะครับโอ้โหขอโทษทีนะเมื่อกี้คุณครูลืมประกาศนะครับเป็นแข่งขันแก้ปัญหาทักษะสตรีมเหมือนกันนะครับ ระดับม.ปลายครับ ชนนิการจิเมฆนะครับชนนิการจิเมฆนะครับ และอริสราเนียมหอมนะครับ อ๋อได้แล้วก็ไปกันเลยนะฮะ ไม่มีถ่ายรูปรวมไว้เลยนะ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูจิราพรด้วยนะครับใช่ไหมคุณน้องเนาะอันนี้ทีมงานของคุณน้องนะครับ อ๋อมีอ๋อติ๊บให้พิธีกรอ๋อไม่ใช่โอเคตรงไหนนะตรงไหนนะ ประตู2โอเคมีผู้ปกครองจากประตู2มามอบเงินให้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับ แข่งขันแก้ปัญหาทักษะสตรีมนะครับม.ต้นนะม.ปลายครับ นายบัสรีจามจุรีครับบัสรีจามจุรีนะครับ เชิญเลยครับ นางสาวกัลยานาคนาวานะครับ นายอนาวินสมัญญาครับและ นายวิสรุต สะอาด สุดท้ายครับนายภัคชนสุขถาวรครับได้เหรียญเงินครับขอเสียงปรบมือด้วยครับเหรียญเงินนะครับอันดับที่2ครับมาคว้าอันดับที่2มาเลยนะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้ว รับมอบแล้วยืนถ่ายรูปรวมก่อนนะครับให้รู้ว่าเราคือทีมสตรีมมิ่งนะครับ ไม่ใช่สตรีมมิ่งนะแก้ปัญหา STEM เจ้าเขาใช้หลอดใช่ไหมจะมีหลอดมีอะไรใช่ไหม เห็นซ้อมกันอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับคุณครูผู้ฝึกสอนด้วยนะครับคุณครูจิราพรนะครับนาคนาวานะครับหัวหน้าฝ่าย กลุ่มสาระนะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแก้ปัญหาสเต็มด้วยครับสเต็มครับคว้าอันดับ2มาครับโอ้โห ไปเลยครับไปเลยขอบคุณมากครับโอ้โหขอบคุณมากๆนะครับ ต่อไปครับ สะกดคำภาษาอังกฤษครับ Spelling Bee ม.ต้นนะครับเด็กหญิงอชิรยาล่อหนับ และเด็กหญิงอรินรดาล่อหนับเหรียญทองโอ้ย อันนี้เคยได้โอเน็ต100คะแนนเต็มมาแล้วนะครับภาษาอังกฤษนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคุณครูที่ดูแลฝึกสอนนะครับคุณครูยูนุชปะ คุณครูยูนุชไหม ครูยูนุชนะครับมาสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันก่อนนะครับ โอเคครับ Spelling Bee นะครับเหรียญทองนะครับ ต่อไปครับไม่น้อยหน้าครับ Spelling Bee ม.ปลายนางสาวแพรวาชาลายนเดชากับรินรดาสมัญญา อันนี้ เหรียญเงินอันดับที่2นะครับเหรียญเงินโอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนนะฮะ เหรียญเงินนะครับ แพรวาชลายนเดชะนะครับกับอรินรดาสมัญญาสมัญญานะครับสมัญญารินรดาสมัญญานะครับ Spelling Bee เหรียญเงินนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Spelling Bee ม.ปลายด้วยนะครับพี่ม.4 เองนะครับม.4/2 นะครับ ต่อไปครับสุนทรพจน์ภาษาอาหรับครับนางสาวสลิสาเย็นประเสริฐครับเหรียญเงิน เป็นสุนทรพจน์ที่ใช้ภาษาอาหรับทั้งหมดนะครับในการแสดงนะครับเป็นการพูดนะครับเป็นภาษาอาหรับทั้งหมดเลยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสุนทรพจน์ภาษาอาหรับและ จบแล้วใช่ไหมเราไม่มีรางวัลอื่นแล้วเนาะหมดยังฮะ <laughs> ยังมีอยู่โอ้โหเชิญครับการทดสอบอาจารย์นายสิครินสิริยามันรางวัลชนะเลิศ โอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วย โอ้ยไง ได้ เหรียญเงินเหรียญทองนะครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนะหม้ออะไรนะหม้อทอดไฟฟ้าด้วยเมื่อวานขอซื้อต่อ500ไม่ขายแม่เสียดายกะได้แล้ว นะครับอันนี้เป็นที่3ด้วยนะที่3ยิงธนู ชิงแชมป์ประเทศไทยนะ นี่เห็นอ้วนๆอย่างนี้นะฮะ ก็ มีความสามารถนะครับยังไม่จบนะครูจิ มีอะไรไหม ครูไซนูน ให้อาจารย์ให้ฟัง เขาอยากให้อาจารย์ให้ฟังครูไซนูนเขาพูดจริงพูดเล่นวะ พูดจริงเหรอ อ๋อนี่มานี่ นี่โอ้ย นี่แหละใบนี้แหละ500ผมขอซื้อเขาไม่ขาย มา มันจะเป็นหม้อทอดนะครับแต่ว่ามันจะมีแค่เฉพาะ body เฉยๆด้านในจะไม่มี คือ เอาล้อเล่นอ้าวเอาขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โหอาซานนะครับ อาซานประเภทเดียวนะฮะผมก็ยังไม่เคยเจออาซานประเภทคู่เหมือนกันไม่รู้น่าจะงงนะฮะถ้าเป็นประเภทคู่นะครับ โอ้โหสุดยอดก็ขอขอบคุณคุณฟดินด้วยนะครับ เดี๋ยวให้อาซานทีหลังคุณนูนอ๋อเหรออยากจะ อยากจะฟังเสียงอาจารย์นะครับ อ่ะ สุดท้ายนะ ทีนี้ถ้าครูให้ยืนจะยืนไหม ไม่ยืน ยืนไหม ไม่ยืนแล้ว ไม่กลับห้องแล้วด้วย อ๋อ ครับ โอเค ปล่อยแล้วนะ ป.1/1 ป.1/2 ลุกขึ้นยืนครับ ก็ขอจบไลฟ์วันนี้ไปเท่านี้นะครับ ก็ฝากขอบคุณผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณคุณครูนะครับ คณะครูที่ดูแลฝึกซ้อมนักเรียนนะครับ ที่จะไปร่วมการแข่งขันที่ผ่านมานี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เตรียมตัวต่อนะครับ สำหรับคณะครูที่จะดูแลในเรื่องของกีฬาต่อนะ เดือนหน้านะครับ 21 ธันวานะครับ ศาสนาสามัญเกมนะครับ ป.1 ครับ ป.1/1 ป.1/2 ลาไปเท่านี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ